ยามาฮ่าจัดการแข่งขัน Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบห้า รวมสุดยอดช่างจากร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ชิงสิทธิ์เป็นตัวแทนไทยสู่เวทีโลก บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้จัดการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณ Yamaha Riding Academy โดยในปีนี้มีช่างเทคนิคจากร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศ เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สามสิบ คน ซึ่งผ่านการคัดเลือกจากรอบภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อเฟ้นหาผู้ที่มีความรู้และทักษะสูงสุดในงานบริการหลังการขาย การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นเวทีของช่างเทคนิคยามาฮ่าทั่วประเทศ โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่านการทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์อาการของรถจักรยานยนต์ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ การซ่อมบำรุงเชิงเทคนิค และการให้บริการลูกค้าตามมาตรฐานยามาฮ่า Service Care และการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเชี่ยวชาญ และมาตรฐานการบริการของช่างเทคนิคยามาฮ่าให้ทัดเทียมระดับสากล โดยผู้ชนะจากการแข่งขันจะได้รับโอกาสเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ Yamaha World Technician Grand Prix ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเวทีรวมช่างฝีมือจากทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะกันอย่างเข้มข้น หลังจากการแข่งขันตลอดทั้งวัน ยามาฮ่าได้ประกาศผลผู้ชนะที่สามารถคว้าตำแหน่งช่างเทคนิคยอดเยี่ยมแห่งปี พร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ Yamaha World Technician Grand Prix ณ ประเทศญี่ปุ่น รายชื่อผู้ชนะเลิศ Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ นายธินกรกาวี จากร้านผู้จำหน่ายแสงชัยมอเตอร์เซล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายวิโรจน์ทิสารัม จากร้านผู้จำหน่ายบุรีรัมย์สยามมอเตอร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายอนุสิทธิ์พ่อชัยราช จากร้านผู้จำหน่ายไทยเจริญมอเตอร์เซลแอนด์เซอร์วิส การแข่งขันครั้งนี้ตอกย้ำการยกระดับศูนย์บริการและบุคลากรทั่วประเทศของยามาฮ่าที่พร้อมเดินหน้าสร้างบริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าอย่างแท้จริง